สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ป่วนนะครับแปลกใจละสิทำไมผมไม่ลงเรนโบว์เพราะผมจะมาเล่น Tekken 7 ยังไงล่ะเพราะมีตัวละครใหม่มานะครับผมก็คือฟ้าคำรามพ่อหนุ่มหน้าบากสุดหล่อคนนี้นี่เองครับ ตัวละครไทยตัวแรกของเกม Tekken 7 นะครับที่เป็นสัญชาติไทยจริงๆเลยนะ ก็คุณอาจจะคิดว่ามันเลียนแบบสกัดไม่ใช่นะครับ อันนี้คือการรอ combo ลอง combo เล่นๆเพราะว่าเราจะได้เจอคนแล้วก็เจอแล้วครับ ผมเล่นโหมดออนไลน์อยู่นะโอเคผมอาจจะสู้ประมาณสักเกม2เกม แต่ตอนนี้ผมขอรอ combo จนกว่าจะโหลดเสร็จโอเคเอาละ Get ready ดูซิว่าเราจะเจอกับใครอันนี้คือแบบผมเพิ่งซื้อเลยนะเพิ่งซื้อ DLC ตัวนี้มาปุ๊บจัดปั๊บถ่ายปุ๊บเลยทันทีครับไวกิฟ โอ้โห ชนะมาแล้ว58ไฟ แล้วกู0แถมไม่พอหน้าต่างกูแม่งโคตรฟุ้งฟริ้งเลย <laughs> กูจะชนะไหมเนี่ย แต่ดูท่าคงไปไก่ให้เขาตบเล่นนะดูแล้วอะเอานะ ใจเรามันรักใจเรามันอยากจะทำคลิปหน้าด้านสักอย่างถ้าไม่หน้าด้านก็ไม่ใช่ป่วนนะ มาเลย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  อยากเจอจังเลย อยากเจอจังเลยเนี่ยอยากเจอจังเลยเนี่ย มาเลยโอ้โหมา ท่านี้โอ้โหมวยไทย ไม่รักตัวละครตัวนี้จริงๆ
Round one.
ไฟ
Fight.
ผมไม่พูดไม่จาครับเปิดสายด้วย combo เส้นใหญ่ครับผมอย่าให้เขาตั้งตัวอย่าให้เขาได้ตั้งตัว โอ้โหดีแหละครับไม่รู้ว่าใครไวใครได้ครับใครไวใครได้ครับ ไม่รู้ ให้กูยืนก่อนให้กูยืนก่อนให้กูยืนก่อน โอ้โหแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เอาไงดีเอาไงดีเรา น็อกดาว
Round two. Fight.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่ง มัน58ไฟเจอคนสูตรไฟหน่อยเป็นยังไงนี่ไงเรา สูสีสูสีสูสีที่ไหนเราไม่ได้สูสีแล้ว ให้กูยืนหน่อยให้กูยืนแป๊บนึงไม่ได้ ฝาคำราม ฝาคำราม โชว์ skill หน่อย
กันแค่นี้ล่ะ
จบกันแค่นี้แหละใช่กูจบจริงๆด้วย กูนี่แหละจบ
Fight.
อ่อนให้กูหน่อยไม่ได้เหรอโอ้โห stun คู่เชื่อ นี่ไงนี่ไงบอกให้อ่อนให้กูหน่อย ตายซะเถอะนี่ไงตายซะเถอะไม่เหมือนกับกูไม่เหมือนกับกูไม่เหมือนกับกู ให้กูขอยบัตรขอยบัตรเดียวนั่นแหละสุดยอด
Round four.
ไฟ
Fight.
เอาดูครับว่าใครจะชนะเกมนี้ใครจะชนะ ลักษณะถ้าจะไม่ใช่กูลักษณะถ้าจะไม่ใช่กู นี่แหละนี่แหละเป็นไงเราเป็นไงเรากูสูงกว่าขากูยาวนี่ตีเข่าโยนทิ้ง ยัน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  ไอ้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกยังไงวะบอกยังไงไม่ได้ จุก จุกครับจุก แล้วมึงจะพกปืนฉีดน้ำมาทำไมเนี่ย สู้ต่อไหม สู้ เราไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับ มันคือการฝึกเข้าไปในตัวเอง มันคือการฝึก การต่อสู้ต้องมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดา และกูก็จะแพ้มันรอบสองเหมือนเดิม ไม่กลัว มาเถอะมาเถอะขอแก้มือหน่อยขอแก้มือหน่อย ขอแก้มือหน่อย ลำมวยไทยครับ มา
Round 1.
มวยคาดเชือก
Fight.
ไอ้เหี้ยให้ฟันศอกอากาศฟันว่าวให้กูยึดให้กูยึด กูบอกแล้วมาให้มันตบชัดๆมาให้มันตบชัดๆเลยโอ้โหใส่คนละดอก เรียบร้อย
Round 2.
มันใช้ดาบไหมมันโกงอ่ะ
Fight.
มึงใช้ดาบไหมมึงโกงอ่ะกูมือเปล่า ให้กูยืนก็ได้ให้กูยืนบ้างก็ได้ให้กูยืนบ้างสิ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  ให้กูยืนไม่ได้เหรอให้กูยืนไม่ได้เหรอโอ้ย โอ้โหให้กูยืนเถอะให้กูยืนขอร้องขอร้อง โดนเหยียบตีน
Round 3. Fight.
ไฟ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้ ตัดขาเตะ ต่อยต่อย ยับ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  โดนมันจับทุ่มแต่แล้ว ไอ้ขี้โกงเอาดาบไม้ตีกูขี้โกงมึงอ่ะ ไอ้กระเด็น ไอ้ ไม่รู้เอาสิมา ไอ้ไงเรา ชนะได้ยังไงวะเนี่ย
Round 4. Fight.
ไฟ นี่ไงเราเอาบอกแล้วมาเอาคืนมาเอาคืนกูมาเอาคืน มึงจะบินทำไม ไอ้จะบินทำไมเราบินทำไมเรา ไอ้ตัดขาไป ไอ้นี่ไงฟาดได้ลูกเท้า ไม่นะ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  แล้วกูก็ตาย
You lose.
ขี้โกง ไม่เป็นไรกูหาคนใหม่ก็ได้ สู้คนเดิมไม่ชนะสู้คนใหม่ก็ได้ ดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนอื่นก็มี โอเคแล้วเราก็มานั่งรอครับ ชุบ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  เจอห้องแล้วแฮะ โอเคตกลง ไวกิ๊ด ไวจริงๆจังหวะรอจังหวะรอกระทืบบอทเล่น แล้วทำไมกูไม่เก่งแบบนี้บ้างวะเมื่อกี้ทำไมกูไม่เก่งแบบนี้
Challenger. Get ready for the next battle.
โอ้โหฟ้าคำรามปะทะฟ้าคำรามแถมไม่พอรอยยิ้มนี่มัน รอยยิ้มนี่มันรอยยิ้มของคนที่เรารู้ก็รู้ดีว่าเขาเป็นใคร ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่พูด <laughs> คนนี้พูดด้วยเล่นด้วยและอันตราย <laughs> เป็นรอยยิ้มที่ช่างน่ากลัวและเสียดสยองที่สุดในชีวิตที่เคยเห็นมันเลย <laughs> รีบไปกูเข้าเกมกูไม่อยากเห็นรอยยิ้มนี่แล้วกูไม่อยากเห็นแล้ว <laughs> กูเข้าเกมเถอะกูขอร้อง มึงสู้กันเถอะกูไม่อยากเห็นรอยยิ้มนี้ สยอง <laughs> โอ้แล้วเสือกใช้ฟ้าคำรามแบบเดียวกับกูซะด้วยแล้วแม่งจะโหลดอีกนานไหมเนี่ย ให้กูเข้าห้องสักทีเถอะกูขอร้อง ฟ้าคำรามปะทะฟ้าคำราม
Round one.
Fight
Fight.
ตายเถอะนี่ไงตายเถอะนี่ไงไอ้รอยยิ้มไอ้รอยยิ้มมรณะ กูเกลียดมึงที่สุดเลยกูเกลียดมึงที่สุดกูเกลียดมึงที่สุดมึงไปยืนหน้าโพเดียมทุกเช้าเนี่ยกูน่ารำคาญกูเกลียดมึง ไอ้เหี้ย ขอโทษลุงผมขอโทษผมขอโทษลุงลุงอย่าทำผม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 นี่ไง เป็นไงล่ะเดี๋ยวกูฟาดในโพเดียม แต่กูไม่มีโพเดียมกูมีแต่มือเนี่ยหมัดเปล่า ไปกูไม่ยอมแพ้หรอกมาดิมา ไอ้เหี้ยมันชาร์จใส่กู นี่ไงเราว่าไงลุง ไอ้รอยยิ้มมรณะ
Fight.
คิดจะชนะน้องจูนเหรอฝันไม่เถอะ นี่นะนี่นะนี่แน่ นี่ไงจะปวดเล่นบินบล็อกเข้าไป โอ้ต้องคิดระยะห่างต้องคิดระยะห่าง โอ้โหไม่ถึงเตะไม่ถึงเตะไม่ถึงเตะไม่ถึงโอ้ยโอ้ยจุก จุกกูจุกนะเนี่ยกูจุกนะเนี่ยกูจุกนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหไอ้ให้กูตั้งตัวมั่งให้กูตั้งตัวให้กูตั้งตัวมั่งนี่เรานี่ไงเรา ไอ้ลิงเกลียดรอยยิ้มที่สุดกูเกลียดรอยยิ้มมึงที่สุดกูเกลียดรอยยิ้มของมึงกูเกลียดรอยยิ้มของมึง ไปหนา
Round 4. Fight.
กูต้องชนะรอยยิ้มนี้ให้ได้กูต้องชนะรอยยิ้มนี้ให้ได้ กูต้องชนะรอยยิ้มของผู้ชายคนนี้ให้ได้ ไป กูต้องชนะมึงกูต้องชนะมึงไอ้รอยยิ้มเนี่ยไอ้รอยยิ้มปีศาจเนี่ย ชนะมันได้แล้วชนะรอยยิ้มปีศาจได้แล้ว ว้าว ลุงอย่าเอาโพเดียมมาตีผมนะ เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมวันตีคนเดิมนี่แหละมา
Get ready for the next battle.
มา เรามาเจอกันรอยยิ้มปีศาจ รอยยิ้มของซาตาน รอยยิ้มนี้ช่างสยองขวัญเหลือเกิน ดูกี่ครั้งก็หลอน อย่างก็กูดูหนังผีอยู่ นี่คือการแก้มือ
Round one.
ไฟ ไอ้เหี้ย ไอ้ นี่ไงเรา นี่ไงเราโอ้โหแม่งกัดลุกๆแล้วเว้ยกัดลุกๆแล้ว ตุยทองแล้วแม่งเตะกูซ้ำด้วยถ้าจะแขนจัด เฮ้ย โอ้ขอโทษขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ นี่ไงเรา ไม่นะ จุบสลบ
Round three. Fight.
รอยยิ้ม ทำไมถึงสู้กับไอ้รอยยิ้มนี้ไม่ได้ทำไมถึงสู้กับรอยยิ้มนี้ไม่ได้ ทำไมกัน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  ไม่ยอมไม่ยอมไอ้รอยยิ้มปริศนาไอ้รอยยิ้มปีศาจเนี่ย ทำไมจะสู้มันไม่ได้ กูน่าจะยอมมาตั้งแต่แรก กูไม่น่าวัดกลับมาตีกับมันเลยทำไม เอามา อย่างน้อยกูขอแก้มือ
Get ready for the next battle.
กูขอแก้มือกูขอแก้มือ อย่างน้อยต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอาคืน ต้องเอาคืนไอ้รอยยิ้มนี้ให้ได้ ไอ้รอยยิ้มปีศาจ ไอ้รอยยิ้มปีศาจ ต้องเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอาคืน
Fight. Mars.
ไอ้เอ้ย อันนั้นนั่นโอ้โห ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมัดเดียวนี่ไงเรา ไอ้รอยยิ้มปีศาจ ไอ้รอยยิ้มที่หลอกหลอนกูทุกเช้าเย็น เอาขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอารอยยิ้มมึงขึ้นไปเอารอยยิ้มปีศาจมึงขึ้นไป กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ ไอ้จ้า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  บอกแล้วมาอย่าโอ้โหมา ไม่ยอม มันหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมกันหนูไม่ยอมค่ะ
Round 3.
มาเลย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 ไอ้รอยยิ้มปีศาจไอ้รอยยิ้มปีศาจ แกมันปีศาจแกมันปีศาจ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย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  ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่นะ อีกตาเดียวอีกแค่ตาเดียวเท่านั้นอีกแค่ตาเดียวเท่านั้น โอ้โหไม่ดูเชิงดูเชิง ไอ้เนี่ยไอ้เข่าแล้วก็โยนทิ้งมากเลย ไอ้เปีย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะ ไอ้เฮ้ยไม่นะมาตีเสมอได้แล้ว
Final round. Fight.
เฮ้ยต้องตั้งใจต้องตั้งใจต้องตั้งใจ ต้องทิ้งระยะห่างต้องทิ้งระยะห่าง ต้องทิ้งระยะห่างต้องทิ้งระยะห่าง เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องจริงจังหน่อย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 ละต้องจริงจังหน่อยละ มาดิมาดิเข้ามาเข้ามาลุงลุงเข้ามาลุงเข้ามาที่ลุงเข้ามาที่ลุงเข้ามาสิไอ้รอยยิ้มปีศาจ ฮันแน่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 เข้ามาเข้ามาไอ้เด็กคนนี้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  นี่ไงเรา มาดิมาดิ มามามึงไม่มาเหรอนี่ไงเราไอ้รอยยิ้มปีศาจไอ้ปีศาจ ตายซะเถอะนี่แน่ไอ้ปีศาจ <laughs> สะใจที่สุดเลย <laughs> โอเคครับผม ชนะไอ้รอยยิ้มปีศาจได้แล้ว แล้วเราก็ ภูมิใจครับตัดจบ แบบละครในเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแค่นี้ก็นอนหลับฝันดีแล้วเรา